สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เรามาที่บ้านนะคะ อาจารย์มานอนที่บ้านอยู่เมื่อคืนนะคะ ได้ทานข้าวกับคุณแม่มีความสุขมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาดูต้นพริกเนาะเรามาดูต้นกล้วยต่างๆ แล้วก็ต้นตะไคร้นะคะ นี่ด้วยนะคะ คุณแม่จะขุดสระไว้นะคะ ขุดสระเพื่อที่จะลงปลานะคะ ลงปลานะคะ ลงปลานิลเนาะ ซึ่งบ่อที่ที่หลังบ้านของอาจารย์เนี่ยนะคะ ก็จะลงปลานิลเกือบ สามพัน ตัวนะคะ ท่านผู้ชมคิดดูว่าปลานิล สามพัน ตัวในตัวละ แปดสิบ บาทเนี่ยตกเป็นเงินเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องแปด แปดสิบคูณ ห้าพัน มันเป็นหลักแสนเลยนะท่านผู้ชมนะ กลายเป็นเงินแสนเลยนะคะ อันนี้ก็คือหลังบ้านนะคะของเรานะคะ ก็จะปลูกต้นข้าวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือบ้านเนาะ เห็นไหม นี่ก็หลังบ้านก็จะเป็นข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวนะคะก่อนว่ามีปลูกอะไรบ้างนะคะ อันนี้คุณแม่จะปลูกตะไคร้ไว้รอบๆนะคะ ให้เป็นให้เป็นการใช้พื้นที่หนึ่งนะคะในการทำให้เกิดประโยชน์ ตะไคร้นี่มีประโยชน์หลายอย่างใบนะคะ เอาไปต้ม ไปต้มไปแกงนะคะ ลำต้นนะก็สามารถเอาไปทำเมี่ยง เอาไปทำอะไรต่างๆได้นะคะ ถือว่าต้นตะไคร้นี่เป็นเครื่องหอมอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นเครื่องหอมชั้นดีของการนำมาเป็นส่วนหนึ่งของอาหารเลยทีเดียวเนาะ น้ำนี้นะคะจะกลายเป็นน้ำนะที่สามารถเมื่อเต็มแล้วสามารถขึ้นนำมารดผักได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ในการปั่นน้ำขึ้นมาไว้ในนี้นะคะ ให้น้ำเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีเนาะ แล้วก็สามารถปลูกผักได้ตลอดทั้งปี ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นโครงการริเริ่มเนาะของคุณแม่นะคะ อันนี้ถ้าตรงไหนมีน้ำนะคะ ที่ใดมีน้ำมันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ที่นั่น เราสามารถปลูกปลูกผักหรือก็แล้วก็ปลูกอะไรต่างๆได้นะคะ ซึ่งผักเหล่านี้นะคะก็จะมีคุณค่า แล้วก็มีมูลค่าของมันในตัวนะ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วนี้จะเป็นถั่ว ถั่วที่ไม่ โอ้ อันนี้มันจะต้องใช้อันนี้นะ ต้องใช้ไม้ ถั่ว อันนี้ลูกชายกับลูกสาวนะคะ
แล่นพาขาวว้าย
มวนเขาที่นั่น มวนเขาที่นั่น อันนี้ทุ่งนายังไม่ใส่ปุ๋ยเลย แต่เห็นคุณแม่บอกว่าขโมยปุ๋ยอาจารย์มาใส่แล้ว ก็เลยเขียวๆได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นข้าวซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ แต่ดินสวยมาก ยอมรับว่าพื้นพื้นดินตรงนี้สวยมากเลย พื้นดินสวยมากค่ะ
อ่านปุ๋ย